ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่าน พบกันเช่นเคยนะคะ ในรายการ Healthy Healthy ค่ะ รายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับสุดชิคในการดูแลสุขภาพ ที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะท่านผู้โดยสารหลายท่านคงรู้จักโรคท้องมานนะคะ แต่สำหรับเด็กๆยุคนี้แอนตี้เชื่อว่าแทบไม่มีใครรู้จักโรคนี้เลยด้วยซ้ำค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้แอนตี้จะพาไปทำความรู้จักกับโรคท้องมานค่ะท้องมานหมายถึงภาวะที่มีน้ำขังอยู่ในช่องท้องจำนวนมาก ลักษณะเป็นสารน้ำสีใสหรือสีอ่อน หรือไม่มีสี สารน้ำในช่องท้องมีแหล่งที่มาได้ต่างๆกันค่ะ โดยเกิดได้จากสาเหตุหลายอย่าง เช่น โรคตับ มะเร็ง หัวใจล้มเหลว และโรคไต ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคท้องมานก็คือ การติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี โรคสุราเรื้อรัง โรคหัวใจล้มเหลว โรคมะเร็ง โรคไต โรคของเยื่อบุช่องท้อง การติดเชื้อวัณโรค ภาวะเหล่านี้ทำให้เกิดการระคายเคือง และการอักเสบของเยื่อบุช่องท้อง นอกจากนี้อาการท้องมานยังเกิดจากการมีเซลล์มะเร็งมาอุดตันที่ท่อน้ำเหลืองด้วยค่ะ แต่สาเหตุที่สำคัญที่สุดของโรคท้องมานมาจากโรคตับ โดยเฉพาะโรคตับแข็ง ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยที่มีอาการท้องมานทั้งหมดเป็นโรคตับ จึงทำให้เป็นโรคท้องมานต่อมาค่ะ ผู้ป่วยที่มีอาการท้องมานจะมีอาการแน่นท้อง ท้องโตขึ้น ร่วมกับอาการอื่นๆของโรคที่เป็นสาเหตุ ถ้าน้ำขังอยู่ในช่องท้องมากๆ อาจทำให้หนังท้องปริ แล้วมีน้ำซึมออกมาได้ แต่ไม่ได้เป็นเหตุทำให้ถึงกับเสียชีวิตนะคะ ผู้ป่วยมักเสียชีวิตจากสาเหตุอื่นๆ เช่น สาเหตุเดิมที่ทำให้เกิดท้องมาน ภาวะแทรกซ้อน เช่น การติดเชื้อ หัวใจล้มเหลว ไตวาย ผู้ป่วยจะมีอาการหอบเหนื่อย หายใจติดขัดค่ะ การรักษาอาการท้องมานขึ้นอยู่กับโรคที่เป็นสาเหตุ ถ้าเกิดจากโรคมะเร็งแพร่กระจาย แพทย์จะพิจารณาให้รักษาด้วยการผ่าตัดและเคมีบำบัด ถ้าน้ำในช่องท้องเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลว ก็ให้ยารักษาภาวะหัวใจล้มเหลว รวมทั้งจำกัดอาหารเค็มที่มีส่วนประกอบของโซเดียมค่ะ หรือถ้ามีอาการรุนแรงมากจริงๆ อาจต้องผ่าตัดทำทางระบายน้ำในช่องท้อง เพื่อช่วยลดปริมาณน้ำในช่องท้อง แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังน่าห่วงค่ะ เพราะต้องระวังภาวะแทรกซ้อน เช่น อาการทางสมองที่เกิดจากโรคตับ ซึ่งอาจทำให้เสียชีวิตได้ค่ะ โรคท้องมานอาจฟังดูเป็นโรคที่ธรรมดา แล้วก็เป็นโรคที่คนโบราณเขาเป็นกันนะคะ แต่ที่จริงแล้วในปัจจุบันก็ยังมีผู้คนจำนวนมากที่ต้องทนทุกข์ทรมานเพราะโรคนี้ ถ้าคุณไม่อยากทุกข์ทรมานเพราะโรคนี้ก็ต้องหมั่นดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็เลือกกินแต่อาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ค่ะ ในรายการ Healthy Healthy บนรถเมโทรบัสแบบนี้ สวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.